ว้าว ค่ะทุกคนว้าวทุเรียนภูเขาไฟเนี่ยแตะๆนุ่มๆคือแม่เราผ่าทุเรียนนะคะ เนี่ยเห็นไหม นี่
Wow.
จะได้กินไหมคะ
<laughs> ทุเรียนภูเขาไฟ
คือดิฉันก็ผ่าไม่เป็นหรอก ฉันกินเป็นอย่างเดียวค่ะ
เห็นไหมดูสิคะ
ฉันก็พยายามมากนะคะ ที่จะให้ผ่าออกมาเป็นเม็ดสวยๆเหมือน คนอื่นเขาอะที่เขาแบบ ดึงออกเป็นภู สวยๆออกมาแต่ฉันแบบทุลักทุเลมากค่ะคน
<laughs>
ฉันก็เครียดด้วยแตกแล้วค่ะ
อ่านแตก
แตกแล้วค่ะทุกคนค่ะฉันที่แบบว่า
ว้าย
เนี่ยเขาผ่าแล้วเขาก็จะแบบเอาออกแบบนี้สวยๆใช่ไหม
หอมมาก
แต่ดิฉันทำไม่ได้ค่ะทุกคนมันก็จะแตกข้างในนะทุกคนเห็นไหม และพองัดก็จะเละตุ้มเป๊ะนะคะฉันจะเป็นอย่างนั้นตลอดเลย
นั่นน่ะ
ก็เห็นไหมเนี่ยมันก็จะเริ่มแตกเห็นไหม
แตกเลย ดึงนะคะ
ออกมาแล้วค่ะ
เนี่ย โอ้โหยเหมือนถั่วเลยนี่
ประมาณนี้โอ้
มันถั่วมากค่ะทุกคน ว้าว
เนี่ยมันก็ติดอยู่เนี่ย แทนที่มันจะออกมาเป็นเม็ดเนาะ คือเขาแหวกลงไปลึกเกินอ่ะจนโดนตัวเม็ดน่ะทุเรียนอ่ะ จนโดนเนื้อทุเรียนอ่ะทีนี้พอเวลาเราจะแบบ เอาออกมันก็ออกไม่ได้ทุกคน ฉันก็สิตนเจ้าของอยู่เด้อนี่ฉันสิเฮ็ดให้งามมันก็บ่งามคือเขา แม่เจ้ากว่าจะออกมาได้นะจ๊ะก็จะประมาณนี้ อันนี้คือความพอดิบพอดีแข็ง แข็งแข็งไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรกรอบนอกนุ่มใน
อันนี้ทำอะไรคะ มันหมดแล้วมันหมดแล้ว
อันนี้ ไม่หมดค่ะนี่คือเศษของมันค่ะที่ฉันไม่สามารถที่จะแง้มออกไปได้เมื่อกี้ไง
หมดแล้วหมดแล้วก็ยังชายนะคะเนี่ย
มันมีความหลุดออก
มีอะไรกินดู
เอาวันไหนดีเอาวันนี้ด้วยกัน อุ๊ยมันว้าว
โคตรแซ่บ
พี่มาดูนี่สิ เปลี่ยนทำ quest เอง
โอ้ยไปเฮ็ดอย่างท่าสี
ค่ะ
สีอะไรสีน้ำ